I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
สวัสดีครับมื้อนี้สิมากินแกง กันขี้เหล็ก ยายตาดำเรา ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยครับมาต้มไว้แล้วมาแกงแล้วนะครับผมเรามาเบิ่งนำกันแกงขี้เหล็กกับทอดปลานิลครับ โอ้ยเฮ็ดรัวๆดีแท้วะ เหนียวตุ้ยเด้พี่น้องแกงขี้เหล็กแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆน้องเอครับนะครับ แกงใส่ข้าวเบียร์โอ้ เบิดตัวนั้นครับ นี่ครับ ปลานิลทอด แกงขี้เหล็กปลานิลทอด ครับ มาพี่น้อง น้ำแกงขี้เหล็กเหมือนกันครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ตามด้วยกด Subscribe กระดิ่งปิ้งครับ <laughs> ทุกคนบอก มีคนจอบโหผมอยู่สุ ว่าจะลงคลิปเลยโหแมนจะดูตลอดมึงบ่อยากเบิ่งมึงบ่โหแมนมึงยังเงินพวกกันจอบพ่อว่าอยู่นี่ <laughs> ผมฮู้จักอยู่ดอกครับพวกกันมากดจนบ่ถือใจแต่ว่าผมบ่ได้ว่าดอกหนีไปไกลเลยครับหนีไปไกลเลยอย่ามาจอบเบิ่ง เฟซเบิ่ง YouTube เบิ่งไลน์ผมหนีเลย ถึง2ถึง3มันหนีไกลเลย แบบน้อง ผมอยู่กับเมียผมมีความสุขที่สุดในโลกเลย มักเชื่อมั้ย
ฮะ
มักเชื่อปะ
ไม่หมักบ่
ใช่ไหม พี่น้องมา
เขาเจ้าเฮ็ดแดดเดียวไว้อยู่
นี่พี่น้อง เห็นป่ะครับ
เขาจะมักมันแล้ว ปากมัน
ตรงไหมอ่ะ
เออ
แซ่บพี่น้องไม่มีหยังไทยดอก กินแบบนี้ละแกงขี้เหล็กนี่แหละมันแซ่บเนาะเถาเนาะ
หนังเล่า ว่าต้องใส่หนังใส่หมู มันมีหนังมันมีหมู
แกงหอมมากหวานครับ
บ่ขมเนาะ บ่ขม
ครับ เพิ่งดูเถาไอ้ยังมันตัดบ่ มาพี่น้องมา ต้มด่วนเพราะมันเลยบ่ขม มันจืดครับพี่น้อง มีแต่หวานอย่างเดียว
ต้องใบหอมมันหวาน ใส่ใบหอมดอกหอมแล้วมันจะหวานบ่
เจ้าของเอาใบแก้นออกไปก่อน สุดยอด กินแล้วก็นอนพักผ่อนพี่น้อง ห้ามออกจากบ้าน จะไม่มีความสุขคักสัตว์นี่ กินนอนจะมาหัวลิ้น